การเริ่มต้นทำธุรกิจต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องท่านหนึ่งได้มาปรึกษาพี่เก่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะ จดเข้า Vat จดเข้าประกันสังคม แล้วก็เรื่องของการติดตั้งเรื่องเครื่องโพสต่างๆ รวมถึงเรื่องตอนนี้ก็เริ่มทำบัญชีแล้วก็ดูแลบัญชีรายเดือนให้นะคะน้องท่านนี้ค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเป็นร้านคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นร้านเบเกอรี่ด้วยซึ่งน้องท่านนี้ค่ะได้มีการศึกษาข้อมูลเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็บัญชีภาษีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจทั้งหมดอย่างดีนะคะ พี่เก่งเลยอยากจะแชร์เรื่องราวของน้องท่านนี้ให้กับพวกเราฟังค่ะ พี่เก่งก็ชื่นชมนะคะ นานๆจะเห็นผู้ประกอบการใหม่นะคะ ที่เตรียมความพร้อมแล้วก็ศึกษาข้อมูลอย่างดี เดี๋ยวพี่เก่งไล่ไปทีละข้อนะคะ เผื่อพวกเราจะได้เอาไปเป็นเคสในการที่จะศึกษาเรียนรู้เหมือนกันนะคะ ค่ะน้องท่านนี้ได้เปิดร้านคาเฟ่ที่บ้านของตัวเองที่ต่างจังหวัดด้วยเงินลงทุนประมาณสัก สองถึงสาม ล้านบาทโดย สองถึงสาม ล้านบาทนะคะก็เอาไปลงทุนในเรื่องของก่อสร้างร้านนะคะ ตกแต่งร้าน แล้วก็เรื่องอุปกรณ์กาแฟอุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ ซึ่งน้องเองค่ะก็เปิดธุรกิจตรงนี้ค่ะมาเมื่อประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วนะคะ น้องเองเนี่ยมีการวางแผนหลายเรื่องนะคะ เรื่องแรกที่น้องได้มีการศึกษาก็คือเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจนะคะการทำธุรกิจในรูปแบบของคาเฟ่เนี่ยจะทำรูปแบบของห้างส่วนจำกัดบริษัท หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาดีกว่ากันนะคะ ซึ่งน้องเองได้มีการหาข้อมูลแล้วก็โทรปรึกษาพี่เก่งก็ให้คำแนะนำแล้วก็ดูเรื่องของข้อดีข้อเสียให้น้อง ซึ่งน้องเองก็ตัดสินใจที่จะเปิดเป็นรูปบริษัท เนื่องจากมองว่ามีเพื่อนเป็นหุ้นส่วนด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าธุรกิจเนี่ยค่ะมีการลงทุนค่อนข้างจะสูง แล้วก็อยากทำบัญชีให้โปร่งใส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการขยายตัวในอนาคตด้วยนะคะ เพราะน้องมีแผนที่จะขยายสาขาในอนาคตด้วย ก็เลยอยากจะทำในรูปแบบของบริษัท เพื่อให้ทุกอย่างมีขบวนการแล้วก็มีขั้นตอนในการที่จะบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะค่ะ อันที่สองค่ะที่น้องเขาศึกษามานะคะ คือเรื่องของการทำแผนธุรกิจเนื่องจากน้องท่านนี้ค่ะค่อนข้างจะมีความรู้แล้วก็ชอบศึกษานะคะ น้องก็ได้มีการทำแผนธุรกิจนะคะ มีการประเมินรายรับรายจ่ายแต่ละปีทำแผนข้อมูลมาเป็น ห้า ปีเลยนะคะ มีการคำนวณค่าใช้จ่ายคงที่ว่าแต่ละเดือนใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีการคำนวณเรื่องของค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะ ว่าสินค้าแต่ละตัวมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ รวมถึงมีการคำนวณจุดคุ้มทุนด้วยค่ะ ว่าจะต้องขายเดือนหนึ่งนะคะกี่ชิ้น หรือว่าต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะ cover ค่าใช้จ่าย fixed cost นะคะ แล้วก็ทำไงให้มีกำไรในที่สุดนะคะ อีกอันนึงคือเรื่องของการคำนวณราคาขายด้วยน้องก็มีเรื่องของการเปรียบเทียบว่าในละแวกแถวนั้นขายกาแฟขายขนมอยู่ชิ้นละประมาณเท่าไหร่นะคะ รวมถึงเรื่องของการคำนวณต้นทุนด้วย ซึ่งพวกนี้ค่ะเป็นสิ่งที่การทำธุรกิจจะต้องคำนวณเรื่องพวกนี้เป็นเบสิกอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้เราทราบว่าเราเริ่มต้นธุรกิจมันจะต้องเดินยังไงปรับแผนยังไงบ้างกรณีที่เราไม่ได้สามารถที่จะเดินได้ตามตัวเลขที่เราวางไว้นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ควรจะต้องวางตั้งแต่ทีแรก เรื่องที่สามค่ะที่น้องศึกษาคือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะน้องก็ดูว่าธุรกิจของน้องต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า product แต่ละตัวต้องจดเข้า Vat ไหม ซึ่งพอดูแล้วนะในร้านคาเฟ่เป็นธุรกิจที่ต้องจดเข้า Vat นะคะน้องก็ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทแล้วก็จดเข้า Vat ไปพร้อมกันเลย เนื่องจากว่ามีการลงทุนค่อนข้างจะสูงนะคะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็มีภาษีซื้อเยอะพอสมควรนะคะ ก็เลยคิดว่ามันเข้า Vat ไปเลยดีกว่าจะได้ง่ายในการที่จะเริ่มทำบัญชีทำภาษีนะคะ เพราะถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยนะคะค่ะทีนี้อันที่สี่ค่ะที่น้องเขาก็ดูมาคือทำเรื่องของประกันสังคมนะคะ น้องเองก็ได้มีการศึกษาข้อมูลนะคะ ว่ากรณีที่เรามีพนักงานตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปจะต้องขึ้นประกันสังคมให้กับลูกจ้างด้วย ก็น้องก็ได้มีการลงทะเบียนลูกจ้างแล้วก็สมัครทุกคนเข้าระบบประกันสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำตามกฎหมายของกระทรวงแรงงาน ซึ่งผู้ประกอบการส่วนใหญ่ตอนนี้เนื่องจากว่าธุรกิจคาเฟ่หรือว่าธุรกิจค้าปลีกมีการหมุนเวียนของพนักงานค่อนข้างจะบ่อย บางคนก็มีนโยบายจะให้พนักงานเข้าประกันสังคมในช่วงที่ผ่านทดลองงานแล้วนะคะ เนื่องจากว่าพนักงานเข้าออกกันบ่อย อันนี้ก็ต้องศึกษาดีๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วกฎหมายแรงงานคุ้มครองลูกจ้างนะคะ เรื่องที่ห้านะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาษีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะน้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภาษีป้าย แล้วก็มีเรื่องการศึกษาเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วย เพราะจริงๆแล้วภาษีทั้งสองตัวนะคะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะนะคะสำหรับธุรกิจของเราแต่น้องเองก็มีความสนใจในเรื่องที่จะศึกษาข้อมูลตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่เราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับมันด้วยค่ะ ข้อที่หกค่ะเรื่องของการขยายธุรกิจ น้องเองเนี่ยได้มีการทำแผนธุรกิจว่าในปีแรกนะคะ มีการทำ budget แล้วก็ปีที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะคะว่าจะต้องขยายธุรกิจยังไงบ้างอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะคะ เพราะเราไม่ทราบเลยค่ะว่าอนาคตจะเกิดอะไรกับธุรกิจเราบ้างนะคะ เราต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น้องเองก็มีการเตรียมความพร้อม อีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของเครื่องหมายการค้านะคะ น้องเองค่ะได้มีการศึกษาเรื่องการไปจดเรื่องของเครื่องหมายการค้าเพื่อจะคุ้มครองเรื่องตัวโลโก้แล้วก็แบรนด์นะคะน้องก็ได้มีการเอาตัวโลโก้นะคะไปจดที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เพื่อจะคุ้มครองเรื่องโลโก้ของน้องนะคะ ใน process ของการวางแผนการทำงานค่อนข้างจะเป็นระบบนะคะ มีการวางแผนมีการที่เตรียมความพร้อมอย่างดีนะคะ อันนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนว่าพวกเราเป็นผู้ประกอบการใหม่ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะมีการวางแผนศึกษาว่าธุรกิจของเรามีเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง ทั้งเรื่องงานภาษี งานเรื่องของการทำธุรกิจงานเรื่องของต้นทุนตัวเลขต่างๆได้เป็นการทำให้เราได้เห็นธุรกิจเราก่อนล่วงหน้านะคะแล้วก็เกิดกรณีที่ถ้าธุรกิจเราเดินไปแล้วมันไม่เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้เราจะได้มีการเอาตัวเลขมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มีการปรับแผนกันได้ไวขึ้นผ่านไปสัก ห้าหก เดือนค่ะน้องเองก็ได้มีการอัปเดตแล้วก็โทรมาปรึกษาพี่เก่งนะคะว่ากำลังจะขยายสาขาที่สองในละแวกจังหวัดเดียวกันเนี่ยนะคะซึ่งพี่เก่งก็ชื่นชมกับน้องท่านนี้นะคะที่สามารถที่จะเติบโตในธุรกิจได้อย่างไวนะคะน้องได้มีการไป จอยกับ product อื่นด้วยนะคะ ที่เป็น product พวกเบเกอรี่แล้วก็ขนมต่างๆนะคะ เพื่อให้ร้านมีสีสันมากขึ้นค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นช่องทางของการทำธุรกิจที่มีการวางแผนแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างดีนะคะทำให้ธุรกิจก็โตได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากจะฝากพวกเราไว้นะคะ ว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจก็อยากจะให้พวกเรานะคะมีการวางแผนแล้วก็มีการประเมินผลงานของเราเรื่อยๆนะคะ จะได้มีการให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็อะไรที่ต้องเป็นข้อมูลที่ต้องศึกษาเรียนรู้ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยค่ะค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเราเองด้วยค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้ค่ะพี่เก่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะติดตามคลิปของพี่เก่งด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ